วันนี้ ได้มีโอกาสมาเข้าอู่นะครับมาเช็ค ระบบต่างๆนะครับก่อนเดินทางนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ จะมา หามาชมข้างล่างก่อนนะครับนี่ครับ ไม่ได้เช็คนานแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น น้ำมันเยิ้มนะครับอาจจะเป็นน้ำมัน power นะครับตรงนี้ ที่รั่วซึมนะครับ เนื่องจากใช้งานมาหลายปีแล้ว นะ ในภายใน นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ล่าง นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการถอดเกียร์ ลูกเกียร์นี่ลงมานะครับเพื่อจะทำการเปลี่ยน ก็ วันนี้ว่าจะเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับลูกปืนคลัตช์ล่างแต่มาเจอตัวนี้อีกนะครับ น้ำมัน power เยิ้ม อาจจะมีการรั่วซึมนะครับ นี่ power พวงมาลัย Ford Ranger 2012 ได้มีโอกาสมาส่องดูใกล้ๆ มาจาก Mazda นะครับ จะใช้กับ Ford Ranger นะครับแล้วก็น้ำมันเบรก ขวดนี้100 กว่าบาทครับ110 บาท นี่คือลูกปืนคลัตช์นะครับก็ราคา 3,000 กว่านะครับ มาดูภายในสิ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับลูกปืน คลัตช์ล่าง เดี๋ยวเรามาชมช่าง ในการถอดเปลี่ยนนะครับ ถอดออกไว้ได้ต้นเนาะ
เอาไปลง YouTube อ่ะ
ลง YouTube เลย
รายได้แบ่ง
มันยังได้จังขาดดูแท้
มันของเทียมหรือเปล่า มันสื่อจากศูนย์
จาก ว่าของแท้
ของแท้เบิร์ดเขาว่าบ่
ของแท้เบิด <laughs> เหลือแต่ของเทียม
แน่นเว้ย
อ๋อนี่ครับ เสื่อมสภาพ ไปเป็นธรรมดา โอ้ นี่ครับ
อันนี้ตัวพาแลนเลย
ตัวผ้าแดน
บอใส่ตัวนี้บอแลนเลยเลย
มอแลนเลยนี่ สีแดนโบแลนก็ขึ้นอยู่รับตัวนี้แหละ
บอแลนแล้ว
โอ้10 ปีแล้วห้องก็ถอดมาเบิ่งเลย เพลาถ่วง
เขาทวงเขา ส่งกำลัง
เพลาส่งกำลังครับเพลาถ่วง ถ้าขาดนี่ก็เปลี่ยน ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะนี่
หลายบาทอยู่ได้สิ
ฟอร์ดเรนเจอร์
ว่ามันต้องดึงนะถ้าเขาเอิ่นยังแผลหรอก
ยังก็สร้างมันวิชาการเนาะขอให้มัน หูว่ามัน ทำหน้าที่ยังเนาะ อ๋อตัวนั้นอีกเนาะนะ
ตัวไหน
มันหัวแท้เลยปะ
นี่ป่ะ
นั่นนะทั้งเทิงทั้งสุด เห็นปะ
นี่แหลก
หัวปะ
หัวออกจากแหลก
นี่น้ำมันตัวนี้มาจากไซสันทีนี่ เห็นมันมาจากทั้งเทิง
เทิงพี่ป่ะ มัน ห้อยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่ กล้องมันเครื่องอยู่ทั้งปีตัว
เออ
เนาะ
แม่นั่นน่ะเห็นปะ
มันต้อง เอาไฟส่อง
ส่องให้เบิ่งเห็นปะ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 
มันออกจากหม่องใด เออแม่น ออกจากซีลเทอร์โบบ่
สิ้นอันนี้บ่ อัน นั่นปะ ขาดบ่ <laughs> กระปุกขาดบ่
เออเติมเฮียอยู่บ่
บ่ได้เติมจักเทื่อเลยนะ
บ่
อ๋อตอนนี้กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้บ่
ถอดเกียร์บ่
เปลี่ยนลูกยางคาดล่าง
ต้องเอาอันนี้ออกบ่
<laughs>
ต้องยกเกียร์ลงบ่
ต้องยกเกียร์ลงครับ
อ๋อ
บันไดไปนั่นไปยืมไปบ่ทันเอามาคืนอยู่พู วันนี้เจ๊
เฮงซองเฮงพอตนเนาะ ถอดเกียร์นะครับโดยใช้ แม่แรงนะครับช่วยดันยกขึ้น จะเอาเกียร์ลงนะครับ นี่ครับต้องถอดน็อต2ตัวนี้ ออกก่อนนะครับ แน่นแน่ อันนี้ก็เรียกว่าคานบ่ คานรับ เกียร์เนาะ โอ้ สนิม โอ้หนักมากนะครับ เซ็นเซอร์เนาะเห็นไหม อ๋อ นี่ครับสายเซ็นเซอร์ นี่ก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับเป็น ประแจหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมบ่
เหลี่ยมจริงหกเหลี่ยม ดอก
ดอกจิก อ๋อ ดอกจิกไม่ใช่หกเหลี่ยม พิเศษจริงๆครับ ไม่ใช่นะครับ20นะครับราคาต่างกันครับ อยู่ที่ศรีสะเกษครับก็ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ สุรินทร์ 4,000 กว่า ราคาไม่เท่ากันครับอันนี้สำหรับเกียร์ ปกตินะครับแมนนวล ของ Ford Ranger 2012 ครับ
ว้าย ตื้อ
ได้บ่ แน่นบ่ นี่นะครับลูกปืนตัวนี้นะครับ ที่เราจะเปลี่ยน อ๋อ
แป๊บน้ำมันลง
ตัวต่อตัวนั้นมันบ่
น้ำมันจะลงนี่
อ๋อ มาหาลูกปืนขาดอ่ะ
แม่นครับ
นี่ก็ คือสภาพตัวเก่านะครับ ที่เปลี่ยนออกมา นี่คือลูกปืนคลัตช์ล่าง ของ มัด ฟอร์ดเรนเจอร์ 2012 ครับ อันนี้ก็คือตัวใหม่นะครับที่เราสั่งมา เป็น ตัวนี้คือ ตุ้มเพลากลางนะครับ ซื้อมาจากมาสด้านะครับ ก็ใส่ด้วยกันได้ครับกับ Ford Ranger อันนี้บ่
น้ำมันเครื่องครับ
ต้น นี้ยังไงมัน
ไม่มีขาดครับ
หวีขาดเนาะอ๋อ
แม่นครับไม่ขาด
หวีขาด น้ำมันตัวเทิงหัวบ่ของเทิง
เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเครื่องเลย
น้ำมันเครื่องบ่ล่ะ
คิดว่ามัน
อ๋อ
มันจะปั๊มข้าวแต่หัวนี่ครับ
ฮะ
ราคาก็เบรกมันแต่หัวแล้วนี่
บ่
เปียกเที่ยวนี้เที่ยวหน้า มันมาแต่ฝุ่นเลย
เออพี่ หน่อยลงมาพี่
ติดแล้ว
ใส่แป๊บตั้งปะ
โอ้โห
แป๊บร้อยมา
ครับมันอย่างลงมา
เจ้าไป เอียงมันสี่มัน แปดทั้งสี่ทั้งสี่ตัวตรงมาแน่ทั้งสี่ เออ มันมามันก็ตรง
สด
มันบอก
ติดครับติดแบบ
ติดยังบ่ บ่ติดเนาะ เอาเนี่ย
ยังไงครับ อะไรไม่หรอ
เป็นยังไงมันอ่างบนครับ ข้างล่างมันเจียบครับ
มันมีแนวขำบ่ แล้ว
มันแก่ครับ
ฮะ
มันแก่ไปเลย
เอา
ถือโคน
เขาเป็นลาน
ครับ เอา
เรื่อย
ฮะ มันติดกัน
เรื่อยมันเขา
น็อตตัวนี้บ่ได้คาย มันก็เข้ากันว่ะ น็อตตัวนี้มันบ่อยู่กลาง คือมาใส่ข้าง
หมุนทั้งข้าง
หืม
หมุนขึ้นที่
มันขึ้นแนวใด
เออมันบิดได้บ่ เออ พอมันยาวดอก มันโผล่ออกมาหน่อยๆ
เออ อันจะปวดข้อยังมันสุดนี่
<laughs>
หนัก
โอ้โหงานใหญ่เลย เบิ่งเป็นพวกหูเนี่ย ฟอร์ด
ฟอร์ดมาสด้า
เป็นอยู่ข้างในเมื่อตัวสร้าง
แม่นครับ
โอ้
มาสด้า BT 50 Pro
แต่ว่า คาดเพิ่นกับคาด สองสั้นไหน
ผมพอผมเอารถหลวงไปซ่อม27,000ครับ คาด
กำลังใส่คาน
รถหลวงบ่ต้องห่วงแหล้ว
เปลี่ยนคานจานกดกับเปลี่ยนเป็นชุด
เอา ครับ
ชุดหนึ่งกับ 30,000
ครับ
มื้อนี้เขาหลักพันเพิ่นหลักหมื่น
หลักหมื่นครับ ผมไปซื้อรถหลวง
ตรงนะ
มันตรง
ตรง
อืม ตรงแล้ว
มีสันมันก็ดำไปเฮ็ดเขา
ใส่คานก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
สบายจะเทือนอื่น ออกแบบมาว่า
ที่ยางน้อยยางขาด ขาดหมดตัวเปลี่ยน ว่าเขานี่จะ ขาดเสียกับเปลี่ยนลูกยาง ข้างนอก นี่เพิ่นได้ยกเกียร์ลงเพิ่นลงที่เพิ่นชุดนึง
โอ้ เอายาง เอากันสั่น
น็อตหัวหมูขันเบิดแล้ววันนี้บ่ได้ เออน็อตตัวนี้ครับ
ก็กำลังประกอบเพลากลางครับ
ถ้า
กำลังเตรียมสายไฟนะครับ
สายไฟลงแนวเสียบรถ สายเซ็นเซอร์
ชืด
ตั้งสายเที่ยง
น้ำมันเบรกน้ำมัน คลัตช์บ่ มานำกัน นี่ก็ จะย้ำคลัตช์นะครับ
นั่นขาดบ่นี่
เพื่อไล่น้ำมันมันแม็กอยู่เลยนะ
แม็กอยู่แม่นบ่
ตกเดียวออกมาเลย ถ้าใจดีแน่ก็โอเคแต่ว่าหมายว่าบ่มี